สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มีคลิปการแข่งขันรถสิบล้อในฝรั่งเศสมาฝากด้วยค่ะเด้อ นี่เขาก็ตั้งกำลังเตรียมตัวเข้าสถานที่คือเขาจะวิ่งผลัดละพี่น้องนะคะ เขาจะประจำที่ไผประที่มันรอเวลาที่จะเปิดเป่าลูกหวีดแข่งพี่น้อง อันนี้ก็รถสีสมนี่ก็เป็นผู้หญิงคนขับเด้อค่ะเด้อ นี่คนเก่งคือกันในสนามมีคนผู้หญิงคนหนึ่งพี่น้องนะคะก็แข่งกันอยู่เก้ารอบพี่น้องยายศิริพรเบิ่งอยู่สี่รอบเด้อค่ะเด้อก็เบิ่งบ่จบเพราะว่ามันค่ำกว่าคนจะออกไปพร้อมกันมันก็เลยรถติดก็เลยต้องจบคลิปไว้แบบว่าเบิ่งบ่จบพี่น้องเพราะว่ามันเก้ารอบเนาะค่ะเนาะมันก็ใช้เวลาโดนก็เลยเบิ่งแค่เบิ่งแค่หาเอ่อสี่รอบนะพี่น้องนี่เห็นบ่ผู้หญิงคนขับเด้อรถคันนี้เด้อพี่น้องชื่อเจนี่แฟร์ก็นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะชมไปชิวๆเด้อค่ะเด้อสนามแข่งรถ cir cuit Paul Ricard ของฝรั่งเศสเด้อพี่น้องจ้าระดับโลกนะคะ ผู้ใดเคยเห็นในทีวีก็สนามนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละยายศิริพรก็ได้คลิปน่ารักน่ารักมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะชมไปค่ะ
Et le final vient de s'animer sur cette grille de départ avec immédiatement l'attaque de Lucas Rival sur Paul Chiva. Attention, petit contact.